สวัสดีครับผมกลมนะฮะจาก Channel Mister Krom 55วันนี้นะครับจากห่างหายไปสักพักใหญ่ๆนะครับ วันนี้ผมมาแล้วนะครับ มาพร้อม กับโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับ Samsung S20 FE ตัวนี้นะครับเป็นสี Cloud Orange นะครับ ตัวนี้ ผมก็เลยเอามา battle ระหว่าง 2 ตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งมันมีอะไรเหมือนกันเลยนะ แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซ้ายมือนี้ครับ Samsung Galaxy S20 FE Fan Edition นะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วย CPU 2 chipset นะครับ ก็คือ Exynos 990 นะครับ ตัวนั้นจะเป็น CPU แบบ 4G นะครับ แต่ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon 865 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 5G นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับเป็น Super AMOLED แบบ Infinity O Display ความละเอียด 2,400 คูณ 1080p นะครับ ในขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ ย้ำก่อนว่า 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆเห็นเลยว่าจะลื่นๆนะครับ นี่ครับ refresh rate มันจะมีอยู่2ตั้งค่าอยู่ 2 แบบนะครับ มี 60 นะครับ แล้วก็ 120 นะครับ ซึ่ง เราซื้อมือถือที่จอ frame rate สูงมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ เปิด 120 ไปเลยนะฮะ เพื่อจะเสพความลื่นไหลของหน้าจอ แล้วก็มาขนาด ROM อยู่ที่ 128 และ 256 มันจะพิเศษกว่าหลายรุ่นตรงที่ว่าสามารถใส่ micro SD card ได้ด้วย นะครับ นี่ครับ ใส่ micro SD card ได้นะฮะ เนื่องจากตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ มันก็เลยมาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือแบบใต้จอ นะครับ ปึ้ง กล้องหน้าให้ความละเอียดที่ 32 ล้าน พิกเซลนะครับ สามารถถ่าย วิดีโอให้ความละเอียดสูงสุดที่ 4K 60 frame rate นะครับ กล้องหลักจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ นะครับ ชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์ โดยชาร์จผ่าน USB Type C พร้อมการรองรับชาร์จไร้สาย ตัวนี้มี Wireless Charge นะครับ เพื่อนๆ เรามาดูตัวนี้บ้างนะครับ iQOO Neo 3 5G นะครับ เป็นมือถือสัญชาติจีนแท้ๆเลยฮะ ตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับ LCD ธรรมดานี่แหละฮะ ขนาด Full HD เท่ากันเลย แต่ตัวนี้นะครับ จะขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.57 นิ้วนะครับ สัดส่วน 20:9 นะ รองรับมาตรฐาน HDR 10 นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งค่า refresh rate ได้ที่ 144 Hz ตัวนี้กล้องหน้านะครับจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสง 2.0 นะครับ กล้องหลังนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล คือกล้องหลักนะครับ กล้องหนึ่งนะครับ f อยู่ที่ 1.79 นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสง f 2.2 ซึ่ง มุมกว้างอยู่ที่ 112 องศาเลยนะฮะ กล้อง ตัวเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล มีรูรับแสงอยู่ที่ 2.4 ไอ้นี่แตกต่างกันแล้วนะ ฝั่ง Samsung เนี่ยจะมีกล้อง tele ก็คือกล้องซูมนะครับ ขนาดแบตเตอรี่จะเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 4,500 ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 44 วัตต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่รีวิวกล้องนะครับ แต่ผมจะมารีวิวการ render เกม pure ๆเลย นะครับ เรามาดูกันว่าเกมเนี่ย Snapdragon 865 เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่เกมจะแตกต่างกันไหม ด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะมีเกม Launcher นะครับ ของ Samsung นี่จะมีเกม Launcher นะครับ ส่วนขวามือของผมเนี่ย มันจะมี Ultra Game Mode นะครับ เกมแรกที่ผมจะทดสอบกันเลยนะครับเพื่อนๆ เกมยอดฮิตตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ติดงอมแงมเหมือนกัน Genshin Impact เฮ้ย เอ๊ะ <laughs> มันยังไงยังไงอยู่นะ เอ๊ะ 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 เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ การเล่นเกมกับนี่เลยนะครับ เกม Genshin Impact ก็นี่เป็นจอ Super AMOLED นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ พอฉากเป็นกลางคืนก็ สวยสวยจริงๆนะครับ แต่ เหมือนจะหน่วงๆนะเพื่อนๆ ขอตอนเช้าเลย มันเหมือนจะหน่วงๆนะเพื่อน มันสังเกตได้นะว่ามันหน่วงจริงๆนะครับ แต่ว่า ก็ ไม่ได้รู้สึกแบบหน่วงแบบโหดร้ายมาก ถือว่าหน่วงในเกณฑ์ที่พอรับได้ แต่ไม่สมควรจะหน่วง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดู iQOO Neo 3 นะครับ ซึ่งเป็น Snapdragon 865 เหมือนกัน นะครับ นี่มันหน่วงจริงๆอ่ะ เป็นที่บั๊กเกมหรือเป็นที่ อะไรนะ เป็นที่บั๊กเกมหรือเป็นที่ ROM เพื่อนๆ คนไหนรู้ฝากบอกผมหน่อยนะ ผมไม่สามารถให้คำตอบได้ <laughs> เรื่องนี้ ผมก็ไม่ได้เซียนมือถือมากนะครับ กับราคา 20,000 ผมเอาราคาตอนเปิดตัวมาชนกันนะ กับราคา 23,900 อ่ะ pre-order เหลือ 20,900 บาท นะครับ นิดนึงจริงอะ ทำไงดี โอเคเลยไหม อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ แต่ก็ถ้าลื่นกว่านี้จะดีมาก ทีนี้เรามาดู iQOO Neo 3 บ้างนะครับ โอ้โห ราคาเปิดตัว 12,900 นะครับ ส่วน Samsung ราคา 23,900 นะครับ ผมหัวเราะแรงนะ แต่ผมก็พูดตรงๆเหมือนกันว่า Samsung สู้ไม่ได้อะ สู้ไม่ได้จริง สู้ไม่ได้โดยประการทุกประการเลย ในด้านเล่นเกมนะ แต่ Samsung มันจะมีโหมด พักหน้าจอขณะเล่นเกมให้ ซึ่งโหมดนี้แหละฮะ ที่ว่า ช่วย เพื่อนๆได้ที่เล่นเกมแนวปล่อยบอทนะครับ อย่าง Black Desert อย่าง V4 อะไรพวกนี้เพื่อนๆสามารถ ใช้ประโยชน์จาก โหมดพักหน้าจอได้เลยนะครับ ซึ่ง iQOO Neo 3 ไม่มีนะ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่มีแล้วเนี่ย มันจะเกิดความร้อน อุ่นๆเลยนะครับ เกมนี้อุ่นจริงๆ ยอมรับ เผาพลังงานมากเลย นะครับ เรามาดูเกมต่อไปกันนะ เกมต่อไปเอาเป็น Black Desert Black Desert อัพหรือยังเนาะ <laughs> มันมีอะไรเห็น <laughs> มันมีอะไรเหมือนจะเห็นแล้วนะ เห็นลางๆแล้ว อ่ะ ผมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ เป็น Wi-Fi ตัว 5G ของ AIS Fiber ผมปรับสูงสุดหมดเลยอ่ะ เพื่อนๆจะได้รู้ไปเลยว่ามันแตกต่างกันมากไหม สูงสุดไปเลย แล้วก็ไอ้นี้ ความละเอียด สูงสุด ละเอียดสูงสุด Frame rate นะครับจำกัด frame rate สูงสุดเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า มันจะตีกัน นัวเนียขนาดไหน อันนี้ไม่ต้องไปเล่นเองนะ <laughs> เพื่อนๆมันสามารถปล่อยบอทได้ เหมือนเราเล่นผู้เล่นใหม่ครับเราส่งไปปล่อยบอทได้ ภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่า นี่ครับ Samsung ก็ไม่ได้ห่วย จนแบบหน่วงบรมเหมือนเกมเกนชินเมื่อกี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ลื่น ส่วน iQOO Neo 3 ก็จริงๆเขาเปิดตัวมาเป็นมือถือ gaming phone นะครับ แต่เป็น gaming phone ที่แบบ ขอแบบรูปทรงดีไซน์ให้มันเป็น คนใช้งานทั่วไปนะครับ เพื่อนๆเห็นกันแล้วนะฮะ นี่ไง เป็นไงเป็นไง สวยไหม ผมว่าสวยนะ 13,300 บาทเปิดตัว 23,900 บาทตอนเปิดตัว หน้าจอ 144 เฮิรตซ์นะครับแต่เป็น IPS ก็คือ iQOO Neo 3 ส่วน Samsung เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ 120 เฮิรตซ์นะครับ แรม 8 เท่ากัน ROM 128 เท่ากัน นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่า เรื่องเกมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมันไหวทั้งคู่แหละ แต่ เมื่อสักครู่เนี่ย frame rate ของทางด้าน Samsung เนี่ยมันมี ไม่เสถียรแกว่งๆนิดนึง นะครับใช้คำว่าแกว่งๆนิดนึงแล้วกัน ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นที่เฟิร์มแวร์หรือเป็นที่ ROM ของ Samsung หรือไม่ก็เป็นที่ bug ของเกมนะครับ มันเป็นได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิด Samsung ปล่อยเฟิร์มแวร์ใหม่และแก้ไขตัว bug ตัวนี้ได้ ผมว่า Samsung ก็เป็นมือถือที่ perfect อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ส่วนดีไซน์ของ Samsung มันแน่นอนอยู่แล้วว่าสวยนะครับรอบนี้ของเขามาแบบจอเรียบนะครับไม่ใช่จอโค้งแล้ว นะฮะติดฟิล์มได้ง่ายนะครับ ก็เรื่องปัญหา touch เพี้ยนผมก็ยัง ให้โอกาส Samsung แก้ตัวอยู่ก็คือ เขาปล่อยเฟิร์มแวร์มาจนปัจจุบันนี้มือถือของผมเนี่ย ค่อนข้างจะเกือบเต็มร้อยแล้ว นะครับ เสียงก็ไม่ขี้เหร่เสียงถือว่าดูดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเล็กน้อยนะฮะ ลองเปิด TikTok ดีกว่า
แฟนๆอนิเมะสุดดึก
ลื่นดีทุกอย่าง perfect หมดนะครับ Samsung ราคา 23,900 บาท 12,300 บาท แล้วก็ 23,900 บาทนะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันเองดูนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้เป็น interbrand นะครับ ที่ มีทุกอย่างนะครับ แต่ผมก็ลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วในเกมนะครับ ผมมองว่าเหมาะสำหรับถ่ายภาพใช้งานทั่วไปของเพื่อนๆเลยนะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับสายเล่นเกม เดี๋ยวรอคลิป part ต่อไปนะครับ จะเป็นกล้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไปละ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย